เจ ซี Beyonce เมืองไทยผมตอนนี้เกมแล้วครับ ล่าสุดครับ นานาไรบีนาครับโดนตำรวจ ซี ไอ บี บุกจับที่บ้านพักนะครับที่เอกมัย ยี่สิบสอง ครับในข้อหาฉ้อโกงประชาชนเป็นมูลค่าความเสียหายทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทครับผม ก็หลังจากมีข่าวคึกโครมกันมานะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับว่ามีดาราอักษรนอครับได้ทำการฉ้อโกงเพื่อนๆนะครับผมเป็นจำนวนเงินถึง สี่ร้อย ล้านบาทครับแต่สรุปเลยครับไม่จริงครับผม คุณนานานะครับผมได้ทำการหยิบยืมเงินเพื่อนนะครับเป็นจำนวนเงินแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทนะครับและเจ้าตัวก็ให้เหตุผลว่าที่เจ้าตัวต้องหยิบยืมเงินเพื่อนนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนะครับหมุนเงินไม่ทันนะครับในการทำธุรกิจครับธุรกิจนะครับผมของเธอนะครับผมมันชักหน้าไม่ถึงหลังครับอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าด้วยไลฟ์สไตล์ของทางสามีเธอนะครับคุณดาบอยเวย์ครับก็เป็นฮิปฮอปรุ่นใหญ่นะครับผม เจ ซี เมืองไทยนะครับเธอก็เปรียบเหมือนบียอนเซ่ครับทำให้ไลฟ์สไตล์ของทั้งคู่นะครับผมเวลาเราเห็นในโซเชียลหรือในสื่อต่างๆครับค่อนข้างจะฟุ้งเฟ้อเลยทีเดียวครับ ก็ถ้าใครรู้นะครับผมว่า character ของคุณดาบอยเวย์ครับในทุกลุคที่เขาแต่งตัวมาให้ทุกคนได้เห็นในโซเชียลครับมันค่อนข้างจะเท่แล้วก็ทุกอย่างที่เขาใส่ครับมันค่อนข้างแพงครับ ส่วนทางคุณนานาครับอาจจะไม่แต่งตัวเท่ากับคุณเวครับซึ่งเป็นสามีของเธอ หรือว่าอดีตสามีของเธอซึ่งเธอกับเขานะครับก็ได้หย่ากันไปแล้วเมื่อปีก่อน แต่นานานะครับผมอาจจะไม่แต่งตัวเท่า แต่ก็มีกระเป๋า Hermès นะครับที่วันนี้ ซี ไอ บี นะครับได้ไปทำการยึดมานะครับเป็นมูลค่าทั้งหมด สิบ ล้านบาทครับแล้วก็มี Keyless นะครับซึ่งเป็นที่เก็บคริปโตไว้ด้วยนะครับผมซึ่งเขาก็ยึดได้มาครับ ซี ไอ บี ซึ่งถ้าดูจากไลฟ์สไตล์ที่หรูหรานะครับผมทั้งคุณนานาแล้วก็ลูกอีกสองคนแล้วก็คุณเวนะครับผมรู้เลยครับว่าเขานะครับผมถ้าทำธุรกิจแล้วไม่ประสบความสำเร็จนะครับ มันอาจจะต้องใช้เงินคนอื่นครับเพื่อมาหยิบยืมต่อยอดธุรกิจของตัวเองครับอย่างเช่นร้านตัดผม Never Say Cut นะครับ ล่าสุดครับผมเข้าไปเช็คดูนะครับมีกำไรทั้งหมด สองถึงสาม ล้านบาทครับและเงิน สองถึงสาม ล้านบาทนะครับผมเชื่อเลยครับว่ามันไม่พอที่จะ support ไลฟ์สไตล์ของเขาทั้งครอบครัวหรอกครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยครับคุณดาบอยเวย์นะครับเป็นคนที่แต่งตัวเก่งมากๆครับผมก็ยังชื่นชอบสไตล์ของเขานะครับแล้วก็คุณนานานะครับผมกับลูกอีกสองคนครับก็มีค่าใช้จ่ายต่างหากอีกไปครับซึ่งก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างเยอะครับเพราะลูกสองคนก็เรียนนานาชาติครับแล้วก็มีการไป summer school ที่ต่างประเทศค่อนข้างจะบ่อยครับแต่ละปี ก็เรียกง่ายครับว่าตอนนี้ ซี ไอ บี ครับได้ทำการสอบสวนคุณนานาอยู่ครับผมแล้วก็ได้ทำการสอบสวนคุณเวอยู่นะครับว่าคุณเวครับมีส่วนรับรู้แล้วก็เกี่ยวข้องในในความเสียหายทั้งหมดในครั้งนี้ครับถ้าคุณเวนะครับมีการรับรู้แล้วก็มีการร่วมใช้เงินครับก็อาจจะเป็นผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งก็ได้ครับและตอนนี้ก็ถูกฝากขังอยู่ครับและผมก็คิดว่าน่าจะอยู่ในฮ่องกงอีกสักพักหนึ่งนะครับในกรณีนี้ครับมีผู้